สนับสนุนโดย J I B ครบเครื่องเรื่องไอที Acer ASUS Deva Natural คอมไทยระดับโลก Neolution Corsair Gigabyte และ Face Studio
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา ThxCom และผม ไอซ์ ThxCom ครับ กระแสของ mainboard ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ เนี่ยเยอะแยะมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อ แล้วก็หลายซีรีส์ด้วยเช่นกันนะครับส่วนใหญ่ณเวลานี้เทรนด์กำลังมาครับสำหรับซีรีส์ gaming ส่วนใหญ่เลยที่เห็นจะเป็น mainboard ไซส์ใหญ่ครับอัดฟีเจอร์แน่นเลยต้ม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 เข้ามาเป็นตัวท็อปนะครับถึงจะครบมี Wi-Fi เอ ซี เข้ามาด้วย แต่ที่อยู่กับเราในวันนี้เป็น mainboard ที่ฟีเจอร์ฟังก์ชันครบถ้วนจริงๆเต็มเหมือนกันครับ แต่ว่ามันจะมาในร่างของ Form Factor ที่เป็นไซส์เล็ก Mini ไอ ที เอ็กซ์ ซึ่งในวันนี้เป็นตัวนี้ครับ ASUS แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไอ Pro Gaming ก่อนที่จะดูหน้าตาของตัว mainboard เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเวลาคุณซื้อไปนะครับสำหรับรุ่นนี้ตัวนี้เนี่ยอุปกรณ์ bundle เขาให้อะไรมาบ้างมันจะมาในกล่องแพ็กเกจที่สวยงามนะครับแล้วก็ข้างในจะเป็น bundle เอาอย่างแรกก่อนเลยครับ อย่างแรกคือฝาปิดด้านหลัง Back ไอ โอ Panel เป็นสีรุ้งๆเหลือบๆแบบนี้ สวยงามครับ แล้วก็มีโลโก้คำว่า Pro Gaming บอกเอาไว้ด้วย เป็นฟอยล์โฟมแบบนี้ครับ สาย SATA สามจุดศูนย์ ครับ เป็นสายดำหัวสีขาวให้มาทั้งหมด สี่ เส้น แล้วก็สาย ASUS Q Connector ครับ ให้มาอีก หนึ่ง เส้น และถัดมาครับ อันนี้จะเป็นชุดสกรูสำหรับติดตั้งการ์ด เอ็ม ทู ให้มาทั้งหมด สอง ชุดครับ ตัวจับ ซี พี ยู ติดตั้งนะครับ หรือว่า ซี พี ยู Installation Tool อีก หนึ่ง อัน เสาสัญญาณ Wi-Fi Bluetooth นะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi เอ ซี นะครับ ให้มาอีก หนึ่ง ต้น สติกเกอร์ Cable Labels นะครับ บอก SATA บอก Drive ต่างๆ ให้มาอีก หนึ่ง ชุดครับ และสุดท้ายขาดไม่ได้เลยก็คือชุดสมุดคู่มือ หนึ่ง เล่มพร้อมกับแผ่น Software Driver อีก หนึ่ง แผ่น และสติกเกอร์โลโก้ ASUS สีน้ำเงินครับ อีก หนึ่ง อัน หน้าตาของตัว mainboard นะครับ แน่นอน Form Factor เป็น Mini ไอ ที เอ็กซ์ แบบนี้ สีของ พี ซี บี ที่ใช้ครับ บอร์ดตัวนี้มันจะเป็นสีดำเงานะครับ ลายเส้นอย่างที่บอกนี่ฮะ มันจะเป็นแดงๆแบบนี้ครับ ตาม Heat Sink ชัดเจนเลย ที่ Heat Sink Chipset แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ ตรงนี้จะมีโลโก้นะครับ เป็น Pro Gaming Series ของ ASUS แปะเอาไว้อยู่ เป็นอลูมิเนียม plate นะครับ แปะเข้าไปอีกทีหนึ่ง Socket ซี พี ยู ครับ แน่นอนเลยว่าต้องเป็น Intel แอล จี เอ หนึ่ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง Support Skylake ทุกตัวเลยนะครับ รวมไปถึง ซี พี ยู ในซีรีส์ Overclock ที่มี K ต่อท้ายก็รองรับเหมือนกัน ชุดภาคจ่ายไฟของ ซี พี ยู ตรงนี้ทั้งหมด สิบ เฟสครับ เป็น DigiPlus วี อาร์ เอ็ม ของทาง ASUS เขา มี Heatsink ในการระบายความร้อนนะครับ แยกส่วนกัน สอง ก้อน เป็นอลูมิเนียมไดสีดำ และก็ตัดด้วยลวดลายที่เป็นสีแดงแบบนี้ สล็อตแรมที่เราเห็นอยู่นี้ครับ เป็นพื้นฐานเลยสำหรับ mainboard Mini ไอ ที เอ็กซ์ ก็คือจะให้สล็อตแรมมา สอง ช่องด้วยกันนะครับ เป็นสีเทานะฮะ ใส่ ดี ดี อาร์ สี่ ได้สูงสุดถึง สามสิบสอง กิก เรื่อง bus เขาเคลมมาว่า สามพัน ได้แน่นอน เดี๋ยวลองดูครับว่าเราเซตได้ที่เท่าไหร่นะฮะ แล้วตรงนี้ครับก็จะเห็นว่ามี SATA port ตรงนี้ หนึ่ง ตรงนี้ สอง นะครับ แล้วก็ สาม สี่ SATA Express อีก หนึ่ง รวมไปถึง Internal ยู เอส บี ครับ สามจุดศูนย์ ให้มาอีก หนึ่ง ช่อง และ Sound on Board ที่ให้มา ASUS ก็ไม่ได้ละเลยครับ ใช้เป็น Supreme เอฟ เอ็กซ์ อยู่นะครับ แล้วก็ Sonic Radar ทู นะครับสำหรับซอฟต์แวร์ของเสียง Capacitor ที่เห็นอยู่ตรงนี้สีเหลืองๆครับ Nichicon Audio High Grade ทุกตัวเลย มีการแยกลายปริ้นนะครับ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี เป็นสีแดงด้วย Expansion Slot ที่เห็น หนึ่ง ช่องตรงนี้ครับ เขาทำมาเพื่อกราฟิกการ์ดหรือว่า วี จี เอ โดยเฉพาะเลย หนึ่ง ช่อง เป็น พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ สิบหก เอ็กซ์ นะครับ หนึ่ง ช่อง สล็อตสีดำ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับกราฟิกการ์ดเนี่ย แล้วก็ Back ไอ โอ Panel นะครับ ครบถ้วนเหมือนเดิม พิเศษด้วยตรงนี้เลย เดี๋ยวว่ากันครับ ซ้ายมือสุดเป็น พี เอส ทู ของเมาส์และคีย์บอร์ด ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สอง ช่อง ข้างบนตรงนี้ครับ ดี พี Display Port สี่ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ ด้านล่างครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ เค ยี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ สอง เค หกสิบ เฮิร์ตซ์ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก สี่ ช่องนะฮะ แล้วตรงนี้ครับ ข้างบนจะเป็น อาร์ เจ สี่สิบห้า Intel Gigabit LAN นะครับ เป็นพอร์ตสีแดง สอง ช่องด้านล่างครับ เป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Type A และตรงนี้ Wi-Fi เอ ซี นะครับ แล้วก็เป็น Bluetooth ด้วย และสุดท้ายครับ Audio Jack เจ็ดจุดหนึ่ง Channel นะฮะ ที่เราเห็นตรงนี้ครับ เป็น Sonic Radar ทู รวมไปถึง Headphone Amp เนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบล เอส พี ดี ไอ เอฟ ก็ยังให้มาอยู่ครับ ด้านหลังของตัว mainboard พี ซี บี เป็นสีเดียวกันครับ ก็คือดำเงา นะครับ ตรงนี้แน่นอน หลังซ็อกเก็ตต้องมี backplate อยู่แล้ว และที่สำคัญเลยครับ ข้างล่างเนี่ย จะมีสล็อต เอ็ม ทู อยู่ สอง ช่องตรงนี้นะครับ ก็คือ สองสองหกศูนย์ กับ สองสองแปดศูนย์ แต่อะแดปเตอร์ในชุดที่มันแถมมา bundle มาเนี่ย มันจะสามารถแปลงแล้วก็ยืดกลับมาเป็น สองสองสี่สอง ได้นะครับ ก็คือสามารถใส่ได้ สาม ไซส์สำหรับ เอ็ม ทู สามสิบสอง กิก เห็นหน้าตาเห็นฟีเจอร์การใช้งานครบถ้วนไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่หลายๆคนอยากรู้ก็คือเรื่องของความจริงที่มันสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมเนี่ย มันเคลมมาว่า bus RAM สามพัน เกินขึ้นไปได้นะครับ ลองดูว่าจริงไหม ซี พี ยู ลองดูซิเราจะใช้ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ลองวิ่งเล่นสัก สี่จุดหก กิกแล้วกัน อ่ะ ได้จริงหรือเปล่า ถ้าเกิดได้จริงมันก็คือ mainboard ตัวใหญ่ๆ ตัวท็อปๆ แล้วก็ย่อไซส์ลงมาเป็นร่างเล็กแบบนี้ เดี๋ยวประกอบแป๊บหนึ่งครับ ในการติดตั้งครับ พื้นที่ของ mainboard ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเล็กก็จริง แต่ว่า ชุดน้ำที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับยังมีพื้นที่เหลือเยอะแยะมากมายเพียงพอครับสำหรับ Heatsink ตัวใหญ่ๆนะครับรวมไปถึงแรมตรงนี้ไม่ชนนะครับเหลือพื้นที่ห่างอยู่ประมาณสักสองมิล พอดิบพอดีนะครับสำหรับแรมสองสล็อตแบบ Dual Channel ตรงนี้ครับพื้นที่ของการ์ดจอเหลือเฟือครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่เคส เราก็เลยใช้เป็นการ์ดตัวนี้ นะครับลองดูซิว่ามันจะรับน้ำหนักได้ไหม ปั๊บเสียบลงไป เต็มๆครับผม นะก็ยังมีพื้นที่อยู่นะครับอย่างที่บอกครับเราไม่ได้ใส่เคสนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะยื่นออกมาเยอะนิดนึงถ้าเกิดดูดีๆ แต่มันจะมีเคสบางตัวนะครับต้องลองดูแล้วกันฮะว่าใส่ mainboard ไอ ที เอ็กซ์ ได้แต่ว่าเว้นพื้นที่สำหรับการ์ดจอตัวใหญ่ๆยาวๆได้อยู่มีครับมีบางรุ่นการเข้าหน้า BIOS ของ mainboard ตัวนี้ครับกด เอฟ หนึ่ง ก็ได้หรือว่า Delete ก็ได้อ่ากดเข้าไป หน้าตาของหน้า BIOS ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตึ้งขึ้นมาแล้วอันนี้คืออยู่ใน Easy Mode นะครับเป็น ยู อี เอฟ ไอ BIOS คุณสามารถใช้เมาส์ได้แล้วเมาส์เนี่ยลื่นด้วยไม่มีหน่วงไม่มีกระตุก นะครับแต่ว่าบังเอิญ ถนัดแบบ Advanced Mode นะครับก็เลยต้องกด เอฟ เจ็ด เข้ามา ทีนี้ครับหน้า Favorite ก็คือหน้าที่ เรามักจะมีการปรับแต่งบ่อยๆอ่าแล้วก็หน้า Main ครับหน้าหลัก อันนี้การที่เอาไว้โชว์นะครับว่าสเปค System ของเรามีอะไรบ้างแบบคร่าวๆนะครับเมาส์ยังเลื่อนอยู่ มาที่หน้า เอ ไอ เลย การปรับแต่ง มีแบบนี้ครับครบถ้วน ตามแบบฉบับของ mainboard ที่สามารถปรับแต่ง ได้มากมายนะครับรวมไปถึงการ overclock ด้วยเดี๋ยวผมปรับเลย ตรงนี้ครับผมใช้เป็น เอ็กซ์ เอ็ม พี เพื่อเน้น speed ของแรมขึ้นมานะครับแรมที่เราใช้เป็น ดี ดี อาร์ สี่ bus สามพัน ซี แอล สิบห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด สามสิบห้า นะครับ B clock หนึ่งร้อย เท่าเดิมครับ ตัวคูณตรงนี้ Sync all core นะครับก็คือเท่ากันหมดทุก core โทษทีฮะ ผมจะตั้งไปที่ สี่สิบหก เลยนะครับเอาที่ ซี พี ยู ส่วนใหญ่ทำได้ครับสำหรับ หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค ก็คือเป็น สี่จุดหก กิก ลงมาเรื่อยๆเลยครับ bus RAM ผมจะ ใช้เป็นสัก สามสามสาม นะฮะ ได้อยู่ นะครับแล้วก็ ลงมาด้านล่างอีกครับ อ่า ตรงนี้นะครับ over voltage ของ ซี พี ยู ไม่ต้องไปสนใจนะครับลงมาอีกอันนี้ก็คือไฟเลี้ยง V-Core เป็น Manual Mode ครับ ปรับตั้งเอง ผมใส่สัก หนึ่งจุดสองเก้า แล้วกันครับ หนึ่งจุดสองเก้า อ่ะแบบนี้มันจะได้ออกมาอันนี้ไฟแรม ผมเพิ่มจาก หนึ่งจุดสามห้า ตาม เอ็กซ์ เอ็ม พี เป็น หนึ่งจุดสามเจ็ด ครับเพื่อให้แรมวิ่งบัส สาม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  ได้ที่เหลือครับผมปล่อย auto ทิ้งหมดเลย Advanced ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไร ซี พี ยู Config ก็ตามนี้ครับ C State ก็ไม่ปิดนะครับ Virtualized Technology ก็ไม่ได้ปิดเหมือนกัน Turbo Mode ผมก็เปิดไว้ครับปกติ Speed Step ก็เปิดไว้ครับ แค่นี้ครับที่เหลือก็คือค่าต่างๆบังเอิญครับว่าเราใช้เป็นชุดน้ำ นะฮะ มันจะมีปัญหาตรงนี้ครับถ้าเกิดว่าเราไม่ปิด ซี พี ยู Fan Speed เราต้องมองข้ามมันไปไม่ให้มัน detect อ่าที่เหลือก็ค่าปกติครับ สามารถตั้งค่าการบูตได้นะครับ save ได้ save profile นั่นเองเรา setting อะไรไว้ สมมุติอันนี้อ่ะผมเคยตั้งไว้แล้วตั้งเป็น สี่จุดหก กิก ซี พี ยู นะครับเว้นวรรค RAM bus สาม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  แล้วก็ save ที่ Profile หนึ่ง yes save เสร็จแล้วแล้วเราก็กด เอฟ สิบ เพื่อทำการ save แล้วก็ exit ออกไป แล้วก็ให้มันบูตเลยครับแค่นี้เอง บูตขึ้นมานะครับสำหรับหน้า Windows ตามค่าที่เรา setting ไว้ เดี๋ยวเราลองมาเช็คกัน นะครับสำหรับ ซี พี ยู C ว่ามันได้ความเร็วตามจริงไหมทั้ง ซี พี ยู ไฟเลี้ยงนะครับแล้วก็ RAM bus RAM ด้วย เอ็กซ์ เอ็ม พี เท่าเดิมหรือเปล่า เป็นไปตามจริงนะครับตามที่เราตั้งค่าเลย นี่ฮะ สี่จุดหก กิกไฟเลี้ยง หนึ่งจุดสองแปด นะครับแต่เราตั้งไว้ หนึ่งจุดสองเก้า เดี๋ยวมันจะ boost ขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ mainboard ชื่ออ่ะตรงครับ แซด หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไอ Pro Gaming ASUS Tech RAM Bus ตรงเหมือนกันครับ สาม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  ซี แอล ตาม เอ็กซ์ เอ็ม พี ครับ สิบห้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด สามสิบห้า สอง ที โอเคเดี๋ยวลองดูซิ เสถียรเปล่าใช้ Cinebench อาร์ สิบห้า ครับรันเฉพาะ ซี พี ยู ถ้าไม่เสถียรก็เด้งครับหรือไม่ก็ค้างแค่นั้นเอง อันนี้เราใช้ความเร็วที่ ซี พี ยู รุ่นนี้เนี่ยน่าจะทำได้ทุกตัวนะครับ สี่จุดหก กิกขำๆบนชุดน้ำสบายอยู่แล้วครับ sink เดิมก็ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ไฟเลี้ยงอาจจะต้องเยอะนิดนึงนะครับสำหรับการใช้ sink เดิม แล้วก็น่าจะเป็นห้องแอร์ด้วย นะครับลองดูครับง่ายๆแค่นี้ถ้าไม่ได้ก็ลด speed ลงไปลดตัวคูณลงไปแค่นั้นเองครับ ไม่น่ามีปัญหาครับกับ Cinebench อาร์ สิบห้า โหดพอตัว โอเคครับเสถียรแน่นอนคะแนนก็ตามนี้นะครับ หนึ่งพันสิบหก ซี บี โอเค ASUS Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ ไอ Pro Gaming ตัวนี้ฟีเจอร์ฟังก์ชันการเชื่อมต่อใช้งานทั่วๆไปมีครบครับที่สำคัญเลยนะครับ Wi-Fi เอ ซี ให้มาด้วยติดตั้งมาเลยครับบนบอร์ดตัวเล็กๆตัวนี้แหละ นะครับเทคโนโลยีที่เป็นพื้นฐานของ ASUS ก็ยังมีอยู่ครับเรื่องของซาวจัดเต็มเหมือนเดิมเหมือนกับ mainboard ตัวใหญ่ทั่วๆไป Suprim เอฟ เอ็กซ์ Sonic Radar ทู นะครับอุปกรณ์ที่ในใช้ในเรื่องของ Sound on Board เนี่ยเป็น High Grade Audio หมดเลยนะฮะแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ครับเป็นเส้นด้วยนะครับตรงตอนที่บอกไปตอนแรกว่ามันแยกลายปริ้นกันนะครับการสัญญาณรบกวนแล้วก็จะเป็นเส้นลายเป็นไฟ แอล อี ดี สีแดงนะครับยังไม่เปิดเครื่องก็ติดพอเปิดเครื่องแล้วก็ยังติดอยู่เหมือนเดิม อ่าอันนี้นิดนึงครับไซส์ Mini ไอ ที เอ็กซ์ แบบนี้นะครับอันนี้มันเป็นซีรีส์ Pro Gaming มันจะมีเคสบางรุ่นบางตัวที่ เอาไว้ติดตั้ง mainboard ตัวเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าช่วงของพื้นที่ในการติดตั้งการ์ดจอเนี่ยมันจะยืดยาวเว้นไว้ให้สำหรับเคสบางรุ่นบางตัวลองหาดูนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใช้ที่เป็นแบบว่า mini desktop พี ซี เครื่องเล็กๆบางๆ mainboard ตัวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ครับใช้งานทั่วไปได้เหมือนกัน นะแต่สีสันหน้าตามันมาเป็น Gaming Series นะครับแค่นี้เอง เรื่องของราคาก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นว่าร้านไหนมีขายแต่ว่า มีบางร้านนะครับกำลังเข้ามาแล้วเหมือนกับว่าเป็น buy order หรือว่าสอบถามราคาอะไรประมาณนี้ลองเช็คดูครับผมเห็นประมาณ หนึ่งล้าน <laughs> ที่เหลือยังไม่เจอจริงๆถ้าให้เดานะผมว่าน่าจะมีสัก เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทโดยประมาณนะครับด้วยฟีเจอร์ด้วยฟังก์ชันแบบนี้ตามสไตล์ของ mainboard ASUS น่าสนใจครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งตัว ขอบคุณ ASUS ด้วยครับที่ส่งบอร์ดตัวนี้ให้กับเรานะครับขอบคุณทุกทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณ test bed ทั้งชุดนี้นะครับทั้งชุดเลยขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าด้วยสุดท้ายนี้ครับขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ